ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทางร้าน RichMan Shop นะครับ มีโปรพิเศษส่งท้ายปีมาให้นะ 8,100 UC เนี่ย เราจ่ายเงิน 2,769 บาทนะครับ รับสิทธิ์แลกซื้อ 1,800 UC ในราคา 600 บาท รวม 2 แพ็คอ่ะ เราได้ 9,900 UC นะครับ จ่ายเงินแค่เพียง 3,369 บาทเองนะ คุ้มมาก ๆ เลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ย แอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ต้อง RichMan Shop เลยนะ เสียงเท้านะครับทางขวา เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบเล่น SANHOK เนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยคล่องตัว อย่าพยายามไปลงพวก Bootcamp หรือ Paradise นะครับ ลงเมืองประมาณนี้ก็เจอคนได้นะ เราสามารถเก็บ kill ได้นะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ เรามีเวลาหาปืนหายานะ แล้วก็มีมุมเล่นเยอะนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลง Bootcamp หรือว่า Paradise อ่ะโดดลงมาก็โดนยิงตายเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่โล่งนะ พยายามฟังเสียงเท้านะครับ
Enemies ahead!
มีเสียงเท้าทาง ซ้ายนะ
Watch out!
เล่นในเมืองที่เป็นบ้านแบบนี้ต้องคอยระวังนะครับ
Marked a location.
เพราะว่าอาจจะมีคนดักอยู่บนบ้านนะ เสียงเท้าชั้น2บ้านข้างหน้าเราครับ ลักษณะการโดดแบบนี้เหมือนเขาโดดลงมาแล้วนะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าเขากระโดดกระโดดอยู่นะ อยู่ด้านล่างไม่น่าจะกระโดดบ่อยนะครับ น่าจะอยู่บนหลังคานะ
เพื่อนเอ้ยมันชุบเพื่อนมันอยู่ยิงมันน็อกไป สองตัวนะ
Enemies ahead!
มีเสียงเท้าบ้านทางขวาเราด้วยนะครับ เสียงเท้าเยอะมากเลยนะครับ ข้างหน้าเรา นี่ไง เจอแล้วครับ รอ จังหวะนะ
Enemies ahead!
ไม่ต้องรีบยิงนะครับ ถ้าเรายิงเนี่ยต้องน็อกให้ได้นะ
Marked a location.
เสียงเท้าในบ้านทางซ้ายก็มีนะครับ นั่นไง อยู่ด้านล่าง เสียงเท้าบ้านข้างหน้าเราครับ ไป เราเอาตัวหน้าบ้านก่อนนะ อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ เขาขึ้นชั้น2ไปแล้วนะครับ รอดูจังหวะก่อนนะครับ เราเข้าไปชาร์จในบ้านแบบนี้เสียเปรียบนะ ถ้าไม่มีเพื่อนเดินซ้อนอ่ะ พยายามอย่าเข้าไปนะครับ เสียงเท้า2คนนะครับ บ้านชิดเรากับบ้านข้างหน้าเรานะ
Enemies ahead!
เฮ้ย ตัวไกล
Need ammo, like now.
Excellent work.
ตามไม่ทันนะครับ ปล่อยไปเลยครับ ตัวข้างบนเนี่ย เราตามไปเก็บงานเลยนะครับ เฮ้ย ทางขวา เห็นไหมครับเรารอจังหวะเล่นนะพอเราเปิดน็อกได้1ตัวเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเขาก็ต้องมานะครับเสียงเท้าด้านหน้าเรา วิ่งแบบนี้เหมือนวิลสันเลยนะครับ ทางขวาเราตัวหนึ่ง เฮ้ยน่าจะคนนะครับ โอเค ยังน็อกทั้งคู่เลยนะครับ ซ้ำเลย เพื่อนเขาน่าจะยังอยู่นะต้องคอยระวังด้วยนะครับ โห flare gun เราจะรวยแล้ว
Enemies ahead!
มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่าผมเรียกรถถังยังไงนะคือถ้าเกิดว่าเราได้ flare gun น่ะเราไปยิงนอกวงนะครับมันก็จะได้รถนะ ดูแล้วเขาน่าจะเพิ่งหัดเล่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอคอมเมนต์แบบนี้ยังไงก็ช่วยกันบอกกันนะครับ เขาจะได้มีกำลังใจเล่นต่อนะ มาแล้วครับโอ้โห100 นัดกับ MK ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมเลือก100 นัดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ชอบ MK มากกว่านะมันอร่อยดีไม่ใช่มันแรงนะครับ ถือแล้วมั่นใจมากเลยอะ มุก FC นะ เล่นให้เขาหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะงอนเอา เพื่อนเรายิงวิลสันปะเนี่ย อาจจะเป็นคนก็ได้นะเพราะว่าตี้เมื่อกี้เขายังน็อกอยู่นะครับเพื่อนเขาน่าจะยังอยู่นะ เฮ้ยเสียงปืนครับ ข้างหน้าเรา มีสโมกขึ้นด้วยอ่ะเพื่อนเราเซตไว้หรือเปล่าเนี่ย ดูลักษณะแล้วเพื่อนเราเล็งไปทางขวานะครับนั่นไงเสียงเท้า ศาลาข้างหน้าเรานะครับ เฮ้ยเจอละ โอเค เราขับฮอไปดีกว่านะครับ เล่น SANHOK เนี่ยขับฮอสบายเลยนะเห็นคนกว้างเลย เฮ้ยเพื่อนเรายิงใครเสียงเท้าข้างหน้าเราครับ เพื่อนวิลสันนะ เสียงเท้าข้างหน้าเราครับนั่นไง เล่นใน SANHOK เนี่ยมี2อย่างนะครับ เราเล่นขอบวงนะแล้วก็เล่นบนเนินสูงนะครับ ขอบวงเนี่ย
Marked a location.
เราไปรอดักได้เลยนะครับ มันมีทุกตาเลยนะมันจะต้องมีคนเข้าวงช้านะครับ
I got supplies.
ตอนนี้ผมอยู่ขอบวงนะ
I got supplies.
เพื่อนเรา mark อะไรอ่ะ เจอของเหรอ เฮ้ยเสียงเท้าซ้ายขวาเลย สวยละตำแหน่งเราเสียเปรียบนะครับ
Excellent work.
เราโดนล้อมสองฝั่งเลยนะ
Watch out!
เนินลักษณะแบบนี้เราวิ่งไปไม่ได้นะครับ
Watch out!
เราโดนงูฉกแน่มีเสียงเท้าวิ่งมาชิดเราทางขวานะ รอนะครับให้เขาวิ่งมา ทางซ้าย ต้องเล่นซ้ายก่อนนะครับ ข้างหน้าเรา มาละนั่นไง ผมเสียวตัวขวานะครับ เราขึ้นไปไม่ได้นะครับ โหเรียบร้อย ไม่ได้ละวงก็มาด้วย ผมว่าเราต้องถอยก่อนนะครับ คือเขาแยกวิ่งมานะครับ3คนซ้ายกลางแล้วก็ขวานะครับเพราะฉะนั้นผมโดนล้อมนะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเจอละ อ้าวไม่ใช่นะครับ ซ้ำนะ ไม่ได้ละเราต้องเข้าวงนะครับไปเล่นในวงดีกว่านะ วิ่งแบบนี้เสียวหลังวาบเลยนะครับ ไปดักเขาในวงได้นะ เนินเมื่อกี้เราเสียเปรียบนะครับ ถ้าเกิดว่าเขานอนอยู่อ่ะเขาจะเห็นเราก่อนนะเราโดนยิงฟรีแน่นอนนะครับ พื้นที่ถ้าเกิดว่าเราเสียเปรียบมากๆอ่ะก็อย่าไปเล่นนะครับถ้าเราฝืนเล่นก็ไม่รอดอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นถอยออกมาก่อนดีกว่านะครับ น่าจะอยู่ในวงแล้วนะ ผมว่าเราไปที่บ้านดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่าวงเริ่มเล็กแล้ว มีคอมเมนต์ถามนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยเล่นด่านนี้ คือผมไม่ค่อยชอบนะครับ มันหาคนไม่ค่อยเจอ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเหมือนจังหวะเมื่อกี้เลย ทำให้ผมไม่กล้าเล่นเลยนะครับพื้นที่เราเสียเปรียบมาก เล่นด่าน SANHOK นะครับ เล่นที่ขอบวงแล้วก็ไม่ต้องรีบเข้าวงนะ โอเคครับ วงเราไม่ไกลมากนะ เรายังรอดักได้อยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวงบีบแล้วเนี่ยผมจะวิ่งเข้าขวาไปนะครับ อ้อมขอบวงทางขวาไปนะ ช้ามากเลยนะครับ ยังไม่มาอีก หรือว่าเขาไปทางอื่นแล้วอะ เฮ้ยมาแล้วครับ ผมไม่กล้ายิงนะครับ เมื่อกี้มีคนยิงคามานะอยู่ทางขวาด้วยอ่ะ ถ้าเรายิงเปิดจุดไปอ่ะจะเข้าวงลำบากนะครับ ผมว่าเราต้องเข้าวงก่อนนะ
Enemies ahead!
เอาประตูอยู่ไหนเนี่ย เอา โอเค ไปครับเราอ้อมขวาไปนะ ผมเสียวคนที่อยู่ด้านบนมากเลยนะครับคนที่ยิงคามาเมื่อกี้อ่ะ เราไปตั้งหลักตรงบ้านก่อนได้นะครับเอาเพื่อนเราเรียบร้อยอยู่ไกลด้วย บนเนินเนี้ยต้องมีแน่นอนนะครับ ต้องคอยระวังนะ เราอยู่ตรงนี้ก่อนได้นะครับ รอวงบีบแล้วค่อยไปต่อนะ ทางขวาน่าจะพอไปได้นะครับ นั่นไงเสียงปืน บนเนินนะครับเฮ้ยเจอละ
Enemies ahead!
เรียบร้อย
Enemies ahead!
ไปครับ โชคดีนะตรงนี้เป็นเนินต่ำอ่ะ เรายังพอวิ่งไปได้นะครับ อาศัยจังหวะที่เขายิงกันอยู่นะ รีบเข้าวงเลยนะครับ เสียงระเบิดทางซ้ายนะ เพราะฉะนั้นผมจะวิ่งขึ้นทางขวานะครับ เสียวงูจังเลย โอเคแถวนี้น่าจะพอเล่นได้นะครับมีก้อนหินอยู่ เฮ้ยเจอละ มีตัวไกลอีกตัวหนึ่งนะครับ โหสโมกบังพอดีเลยยิงไม่ได้ละเสียดาย ต้องหาทางซ้ำให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาลุกขึ้นมาได้อะเขารู้ตำแหน่งผมแล้วนะ ไม่กล้าวิ่งเข้าไปเลยนะครับเฮ้ย โอเค ซ้ำไม่ได้ทั้งคู่เลยนะครับ
Excellent work.
ผมว่าต้องวิ่งเข้าไปละ ต้องซ้ำให้ได้อย่างน้อยตัวหนึ่งนะครับเอาตัวตรงสโมกนี่แหละ โอเคเราใช้จังหวะนี้วิ่งเข้าไปเลยนะครับ เอาเรียบร้อย ตายหมดเลยนะครับ น่าจะตี้เดียวกันนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดจุดน่ะ เราต้องมั่นใจนะครับว่าต้องเปิดน็อกให้ได้นะเพราะว่าตอนนี้เขายังหาตำแหน่งผมไม่เจอนะครับเจอแล้วกระโดดอยู่ข้างหน้าเรา โอเค ตรงนี้ยังเล่นได้นะครับ รอดูก่อนนะ เฮ้ยเจอแล้วครับ เหลือคนเดียวละ ผมว่าเพื่อนเขาต้องรู้แล้วนะครับว่าผมอยู่ตรงนี้เพราะว่ายิงเพื่อนเขาน็อกไป2คนเลยเขาน่าจะเห็นตำแหน่งผมแล้วจะหนีไปไหน ชักไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ เฮ้ยเจอแล้วนั่นไง ใจเย็นนะครับ รอจังหวะนะ ผมกลัวว่าเขาจะชุบกันได้แล้วนะครับ ระเบิดเขาน่าจะหมดแล้วนะครับ กลับไปเล่นที่เดิมดีกว่านะ ตรงนี้เราได้เปรียบนะครับเพราะว่าเราเห็นมุมมองกว้างเลย อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดไว้นะครับช่วยในเรื่องของวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะ เฮ้ยระเบิดโอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยอีกลูกละ โอ้โหพกมากี่ลูกเนี่ยเยอะมากเลย เสียงเท้าข้างหน้าเราครับ เขามาละเฮ้ยทางขวา เหลือตัวเดียวละ ชิดแล้วครับ อ้าว เล่นมาจนจบแล้วนะครับ ลืมเลย ลืมขายของนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปขายที่คลิปหน้านะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ